สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอล่าจะมาทำข้าวมันไก่นะคะ แบบสไตล์พอล่าหัดทำทุกคนไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็สับขิงนะคะ กระเทียมนะคะพอล่าก็จะมาผัดข้าวก่อนหุงนะคะ
ก็ตามด้วยหนังไก่ค่ะนะคะ เอาหนังไก่ลงไปผัดนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ ทุกคนผัดเข้าไปกับกระเทียมขิงสับหนังไก่ผัดเข้า กันให้หอมนะคะ ทุกคน แบบทำแบบสไตล์พอล่าเลยใส่เกลือนิดนึงค่ะ
Do these animals also remind you of a group of young
คนให้ผัดให้สุกนิดนึงค่ะ แล้วก็เติมข้าวนะคะ ข้าวนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลงมาผัดนะคะ ทุกคน ผัดกับหนังไก่นะคะ กระเทียมขิงสับนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วหวานค่ะ ตามใจชอบนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ จนข้าวหอมนั่นแหละค่ะนะคะ ค่อยนำไปหุงนะคะ อันนี้ก็ คิดเองนะคะ ไปดูเพื่อนบ้างนะคะ ทุกคนหัดทำตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ผัดให้เข้ากันให้ทั่วค่ะ
For the sake of the goal, sometimes you have to overcome obstacles and sacrifice
จากนั้นสุกก็นำข้าวไปหุงเลยค่ะ จากนั้นก็ต้มน้ำเดือดนะคะ เรามาต้มน้ำต้มไก่นะคะ น้ำซุปนะคะ ก็มีแครอท มีกระเทียมนะคะ หอมข่าตะไคร้นะคะ กระเทียมดองขาดไม่ได้เลยทุกคนเนาะ ตามด้วยสะโพกไก่นะหนึ่งกิโลนะคะ ทุกคนทำหม้อใหญ่เลยนะคะ
His horse too much.
ต้มเข้ากันเลยนะคะ ทุกคนจนไก่สุกนั่นแหละค่ะนะคะ อันนี้ทำตามใจชอบนะคะ ทุกคนเราชอบแบบไหนก็ทำเองนะคะ สูตรเราเองค่ะ ปิดฝาให้หม้อเดือดนะคะ มาปรุงรสนะคะ หม้อเดือดเรียบร้อยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ ทุกคน ซีอิ๊วขาวค่ะ กะเอาค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ซอสหอยนางรมใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ
You could make a joke and add hot pepper to the
ปรุงรสด้วยผงคนอร์ค่ะทุกคน ความอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็ สุกเรียบร้อย ชิมรสแล้วอร่อยค่ะ ทุกคนก็ไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ
And this guy.
ข้าวก็หุงสุกเรียบร้อยค่ะ ใส่ถ้วยเลยนะคะ จัดจานเสิร์ฟน้ำจิ้มก็ตำเองเรียบร้อย ไม่ได้โชว์การตำน้ำพริกนะคะทุกคนนะคะ ตามรสตามใจชอบเลยค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
ข้าวมันไก่ง่ายๆ สูตรไม่ง้อภัตตาคารค่ะทุกคนทำเองเป็นไก่ชิ้นโตๆเลยนะคะ เป็นส่วนสะโพกของเขานะคะทุกคนส่วนนี้จะอร่อยมากเลยค่ะ น้ำจิ้มก็ทำเองนะคะนี่ค่ะ ตามด้วยน้ำซุปค่ะนะคะทำครั้งแรกทำข้าวมันไก่ทานเองค่ะทุกคนสูตรไม่ง้อภัตตาคารค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะนะคะ